ฟังนิทานไหมล่ะ เออ ดูภาพไปฟังไปนะ ไม่เป็นไร ดูหนังก่อน เห็นแต่สี่ตีนเดินมา หลังคามุงกระเบื้อง เต่า เป็นเต่า ตัวใหญ่ เดินอยู่ชายหาด ชายทะเล เต่าตัวเนี้ย เขาพัดพรากจาก ลูกจากภรรยาจากครอบครัวมานานมาก ตั้งแต่เขายังตัวเล็กๆเลย เขาก็อยู่คนเดียวอย่างเดียว จนตัวของเขาเนี่ย มีอายุประมาณพันกว่าปี อยู่กันมานะพันกว่าปี เท่าที่มองกระดองก็คงขนาดนี้ ใหญ่ขนาด สักเมตรได้ เธอเคยเป็นเต่าบ้างไหม ในดูหน้านี่มีเต่าบ้างไหม <laughs> สมัย ที่ อย่างสมัยที่เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ เสด็จพ่อพระพุทธกัสสป ท่านเคยเกิดเป็นเต่าไหม เป็นเต่า พระกุกุสันโธก็ทรงเกิดเป็นไก่ ใช่ไหมล่ะ พระพุทธโกนาคมจะเป็นนาค แล้วก็มาพระพุทธกัสสปก็เป็นเต่า แล้วก็เสด็จพ่อองค์ปัจจุบันก็เป็นโค แล้วก็องค์อีกองค์หนึ่งคือพระศรีอริยเมตไตรก็เป็นเสือ คือท่าน สมัยนั้นท่านเคยเกิด ในยุคเดียวกัน ตามประวัตินะ ว่าไปอย่างนั้น นี่เต่าตัวเนี้ย เขามีชีวิตอยู่ด้วย ความเข้มแข็ง โดดเดี่ยว แต่ก็พึงพอใจในความโดดเดี่ยว ในความที่มันสงบ คือมันอยู่นานๆเข้าก็ปรับตัวเอง ว่าไม่ต้องการที่จะไปอยู่ในสังคมหรือหมู่ของเพื่อน ที่เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันก็จะปลีกตัวออกมา แล้วก็มักจะท่องเที่ยวไปแต่เพียงลำพังผู้เดียว จะเดินบนบกเขาก็เดินนานไปอยู่ตามถ้ำตามบนภูเขาเอาเต่าปีนได้ไหม ปีนได้ปีนขึ้นเขาได้ เขาเนี่ย ขึ้นเขาลงห้วยไปเรื่อยไป อยากลงทะเลก็ไปทะเลข้ามเป็นเกาะเป็นเกาะไปเลย แล้วก็ขึ้นอยู่บนบกนาน ไปอยู่ตามถ้ำตามป่าตามยอดภูเขาตามหน้าผงหน้าผาก็อยู่ไป เพราะว่าความอดทนต่อการแสวงหาอาหารเนี่ย เขาทำได้ดี ถึงภาระ ที่เขาต้องแบกไอ้สิ่งที่อยู่บนหลังของเขาคือกระดองเนี่ยมันอาจจะหนักแล้วก็ใหญ่แต่ด้วยความที่ทำจนเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ เขาก็เลยไม่คิดถึงภาระเหล่านี้ว่าเป็นเรื่องที่ใจของเขาต้องไปรับรู้ เขาก็รับรู้แต่เพียงว่าความสุขอันเกิดจากความสงบ อยู่อย่างสันโดษ เรียบง่าย ไม่มีภาระ ผูกพันกับผู้ใด ไม่ต้องรับผิดชอบกับสิ่งใดที่ต้องไปรับรู้ด้วยอย่างนี้ มันมีความสุขจนเกินกว่าที่จะมาสนใจของหนักๆที่อยู่บนหลังของเขา อันนี้ก็น่าเอามาเปรียบเทียบ โดยชีวิตของเราทุกคนเหมือนกัน แต่เราจะเปรียบเอาว่าภาระของเราที่ต้อง ตื่นมาต้องไปทำการงาน ต้อง ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นภาระที่เราไม่อยากทำเลยนะ เพราะคงไม่มีเรื่องอะไรที่เราอยากจะไปทำมันหรอก มันเป็นเรื่องที่วุ่นวาย ยันตื่นยันหลับมันก็ไม่มีเรื่องอะไรที่มันสบายใจใช่ไหมล่ะ มันเป็นภาระที่หนัก แต่ในภาระที่หนักอย่างนั้นน่ะ ถ้าเราไม่เอาจิตเข้าไปสนใจมันเสีย เราสนใจความสุขอันเกิดจากความสงบเช่นเรา สุขสงบจากการที่เราได้ นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึง คำสั่งสอนของพระองค์นึกถึงความดีของพระอริยสงฆ์นึกถึงความตาย ในพระกรรมฐานที่เรียกว่าอนุสติสิบก็ได้ ถ้าใจมันอยู่อย่างนั้นนะ มันก็เพลินมั้ย มันก็เพลิน นั้นเรื่องภาระมีภาระก็เหมือนไม่เป็นปัญหา มันไม่สร้างให้เราต้องไป เขาเรียกไปอยู่กับมันเอาใจไปอยู่กับมันถ้าได้อยู่กับมันเราก็คงทนยากก็เหมือนเต่า เต่าถ้าใจเขาอยู่กับการที่ต้องแบกตัวเขาหนักๆเขาก็ต้องรู้สึกว่าที่สูงเขาคงไม่อยากขึ้น ที่บนพื้นเดินปกติบนบกเขาคงไม่อยากเดินนาน แต่อยู่ในน้ำมันยังพยุง เขาก็ไม่ต้องใช้กำลังในการที่จะแบกตัวของเขาน้ำทะเลมันจะมีความเค็มใช่ไหมล่ะมันจะพยุงน้ำหนักลอยตัวได้อย่างสบายๆก็เบาไป แต่เขาก็ไม่เคย ที่จะมาคิดกังวลต่อภาระ ว่าการที่อยู่บนบกนานๆปีนขึ้นไปบนภูเขาขึ้นไปในที่สูงๆแล้วก็เดินไปเรื่อย มีกินไม่มีกินก็ไม่มาสนใจมากนัก ถ้ามีน้ำก็พอประทังชีวิตได้ ส่วนใบย่งใบหญ้าอะไรที่กินได้ก็กินไปนะก็ไม่ได้เลือกว่าจะต้องเป็นอาหารอะไร จะต้องเป็นพวกปลาไหมจะต้องเป็นของเป็นหรือเปล่าไม่เลือก กินไปตามอัตภาพ คือเขาฝึก จิตใจของเขาอยู่ในสภาพอย่างเนี้ย นานเป็นเป็นหลายร้อยร้อยปีผ่านผ่านมา เขาเลยมีความเข้มแข็ง เข้มแข็งต่อสิ่งที่ ไม่ชอบใจ เราก็ลองมาคิดเรื่องของเธอเองบ้าง ไอ้เรื่องที่เธอชอบใจมีน้อย ที่ว่ามีน้อยไม่ใช่อะไรหรอก มันไม่สามารถทำให้สิ่งที่เราชอบเนี่ยมันอยู่กับเรา แต่เรื่องไม่ชอบใจแหละมันมีเยอะ เพราะมันอยู่กับเรา เราก็เลยเห็นเรื่องไม่ชอบใจเยอะถูกไหมล่ะ แต่ไอ้ความสุขที่เกิดจากความสงบของเราเราก็ทำมันไม่ได้ดีเท่ากับ เต่า เพราะว่า เราไม่ได้อยู่ลำพังแต่เพียงผู้เดียว ถ้าลำพังเธอคนเดียวก็ไม่แน่ว่าเธอชอบจะอยู่คนเดียวแบบเต่าหรือเปล่า เธอจะทนกับความอยู่เดียวดายโดดเดี่ยวแห้งเหี่ยวคนเดียวไม่ได้ <laughs> ภาษามันพาไปจ้ะ แต่ถ้าเธอทำได้นะ เธอก็เก่ง เพราะการที่สักวันหนึ่งเธอก็ต้องอยู่คนเดียว ไม่มีทางที่เธอจะเป็นอื่นไปได้เลย แต่ให้ตอนนี้เธอจะมีสิทธิ์เฉพาะลูกของเธอเยอะเป็นโหลโหล หรือจะ สามีคนนี้ไม่เก่งเปลี่ยนสามีใหม่ นั้นจะได้มีเยอะๆเยอะๆเยอะๆ เผื่อว่าตอนแก่เราจะได้ไม่เหงา อ้าวคนขี้เหงามันก็ต้องอย่างนั้น ไอ้จะไปขอพึ่งคนอื่นมันก็ไม่มีทางที่เขาจะให้ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องพึ่งตัวเอง พึ่งตัวเองแล้วก็หาเอาเองสิ ทนเลี้ยงเอาหน่อยทนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวตอนแก่ๆมันจะได้อยู่เป็นเพื่อนเราใช่ไหม บางคนก็คิดอย่างนั้นไง เขาจึงสร้างอะไรสร้างบ้านให้มีพื้นที่เยอะๆ ปลูกบ้านลูกๆหลานๆก็อยู่ในอาณาบริเวณด้วยกัน ไม่อยากให้ลูกหลานไปไกล คนโบราณนะก็ก็จะอย่างนั้นกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วก็ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ คนเราเมื่อมีอายุเยอะแล้วจะมีคนอื่นอยู่ดูแลเราอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา เพราะเขาคงไม่สามารถจะมาอดทนต่อความแก่ของเราได้ เพราะเมื่อเราแก่ตาเราก็จะไม่ปกติดีเหมือนตอนหนุ่มๆสาวๆนั้นการมองของเรามันก็สร้างความรำคาญกับคนดูแลช่วยเหลือถูกไหมล่ะ หูเราก็ไม่ดีฟังเขาพูดไม่รู้เรื่อง พอเราเอ๊ะเอ๊ะอะอะบ่อยๆเข้าเดี๋ยวมันก็รำคาญ อย่างต้น เราจะกินอาหารเราก็กินไม่ได้แบบเขา เขาจะกินอย่างเขาเขาจะแบ่งให้เราเราก็กินไม่ได้ จะกินอย่างเราจะแบ่งให้เขาเขาก็รับประทานไม่ลง ใช่ไหมล่ะเออไม่ได้อีกเขาก็ต้องเป็นภาระต้องทำทั้งเขาทั้งเราก็เพิ่มภาระให้แก่เขาอีกใครจะทนเราดูได้นาน ไม่ได้ ถึงเวลาเราอยากจะไปไหนก็ไปไม่ได้เพราะคนแก่ จะทำการเดินไปไหนมาไหน อันนี้อันตรายเยอะ เดี๋ยวหกก็ล้ม เดี๋ยวเดินพลาดเดี๋ยวไปโขกนู่นโดนนี่เดี๋ยวเข้าห้องน้ำผิดอย่างนี้เป็นต้น ไปเข้าห้องอื่น เดี๋ยวแกก็หลงลืมกินแล้วก็บอกยังไม่ได้กิน อย่างเงี้ย แล้วแกก็หงิงหงิงงังงังหงิงหงิงงังงัง เรียนแบบไอ้ช้างมัน ไม่รู้มันอะไร เดี๋ยวนี้เป็นบ่อยอาการนี้ก็เกิดบ่อย อายุมันมากขึ้นแหละมันจะเริ่ม เงียบไม่ได้ เงียบแล้วจะเริ่มออกอาการ ถ้าได้ยินเสียงก็ไม่ได้อีกออกอาการมากกว่าเดิม ดีอกดีใจ มันมันไม่ถูกทอดทิ้ง อยู่คนเดียวไม่ได้ เป็นอย่างนี้ นั้นลงท้ายแล้ว เราก็ต้องอยู่คนเดียววันยังค่ำ อันนี้เธอต้องเตรียมใจกันไว้เลยนะ ทุกคนเนี่ย ไงๆก็อยู่คนเดียว ผัวก็ทิ้งแล้ว ลูกก็ต้องทิ้งตามไป หลานอีกหน่อยก็ทิ้งเราแล้วไปมีเมียใหม่ไปมีเมียทิ้งเราแล้ว เออ เออ โอ้มิ โอ้ ไอ้นี่มันเลือกข้างแล้ว ไม่ไม่เปลี่ยนใจเลย เธอเนี่ยเข้าใจผิดมหันต์ ลูกหลานหลวงพ่อมีแต่ทิ้งผัว ผิดมหันต์เลยเนี่ย เป็น เป็นคำพูดที่ไม่น่าให้อภัย หยาบคายมาก ทำลายศักดิ์ศรีลูกหลานหลวงพ่อเหลือเกิน คนเป็นคนเป็นผัวลูกหลานหลวงพ่อนี่มันสวยสวยจริงๆถูกเนรเทศ ใครเอาเออ ก็พูดเรื่องเต่าให้ฟังนิดหน่อยที่จริงๆก็อยากจะมาเท้าความถึงพวกเธอนั่นแหละ ว่าเธอต้องเตรียมใจไว้เถอะเธอต้องอยู่คนเดียวฝึกการอยู่คนเดียวเอาไว้เถอะนะ เพราะไม่มีที่พึ่งอื่นใดหรอกที่จะทำให้เธออยู่ได้แบบเต่า นอกจากการที่เธออยู่กับตัวของเธอเองให้ได้ ภาระเธอจะต้องหนักขึ้นหนักขึ้น เพราะว่าเมื่อเรามีอายุมากขึ้นร่างกายของเรามันก็จะไม่สามารถที่จะย่อยสลาย สิ่งต่างๆได้ดี เธอจะกินเข้าไปอย่างปกติแต่การขับถ่ายของเธอมันก็จะไม่ออกปกติ มันก็จะคาอยู่ในลำไส้ของเธออย่างนั้น ทีนี้เธอจะกินเข้าไปยังไงมันก็เอาไม่ออกออกก็ออกน้อยออกก็ทรมาน อย่างนี้เป็นต้น ทุกเรื่องมันจะตามไม่รวนไปหมดในสภาพที่เราเคยปกติทำอย่างสบายๆนะเธอก็จะแย่ลงตาเธอฟันเธอทุกอย่างมันก็จะใช่ไหมล่ะ ตัวเราเริ่มเดินเบาแล้วเราไม่รู้ว่าซ้ายขวาเราจะบังคับมันยังไง มันอยากไปซ้ายกูจะไปขวาอย่างนี้เป็นต้นมันไม่ตามใจเราแล้วล่ะ นั้นมันจะยากขึ้นยากขึ้น ถ้าสังขารร่างกายมันไม่ยอมให้เราอะไรขยับเขยื้อนส่วนใดส่วนหนึ่งได้ทีนี้เธอต้องอยู่กับที่แล้วล่ะ อยู่กับที่ เดินไม่ได้เธอก็ตูดถัดไปถัดไปอย่างเงี้ย หนักๆเข้าเธอก็ขี้เกียจเพราะว่าไม่รู้จะไปออกยังไงเสื้อผ้าเธอก็ไม่ต้องใส่ เพราะใส่แล้วเธอก็ต้องเอาออก ออกก็ออกยากเพราะว่าคนเดียวจะออกไงนะออกลำบากก็เลยไม่ต้องใส่แล้ว กลับไปเหมือนตอนทารก เว้นแต่ว่าช่วงล่างเราก็ใส่ซะ ช่วงบนเราก็จะไม่ค่อยใส่เอาฉันเคยเห็นยาย เอาจริงๆ เธออายุร้อย ว่า แล้วก็ถามว่าทำไมโยมไม่ใส่เสื้อผ้าแหมมันยาก ใครจะมาใส่ให้เรา ใส่แล้วนานๆเข้ามันร้อน ร้อนแล้วทำไงถอดก็ยาก ใครจะมานั่งถอดให้เรา จะอาบน้ำอาบท่ามันร้อนๆจะอาบน้ำเลยก็ยากอีก อย่างนี้ไม่ต้องห่วงเลยคุณ อยากอาบน้ำก็ถัดตูดไปไถตูดไป น้ำมีในกระป๋องก็ตักราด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 เสร็จสับก็เรียบร้อย อาจจะเพาะท่อนบนก็พอแล้ว ท่อนล่างช่างโหไม่มีใครใช้แล้ว เออว่างั้น คุยกับคนแก่สนุกจะตาย ฮะอ้าวก็พูดตรงไปตรงมาง่ายดี ว่างั้น แล้วก็เรื่องจริงเออเวลาแก่เป็นอย่างนี้เลยเนี่ย มันลำบากขนาดนี้เลยหรือวะโอ้โห สักวันหนึ่งถ้าเราไม่ตายซะตอนวัยที่เราพอแข็งแรงแล้วต้องอยู่แบบนั้น เราจะทำใจยังไงวะ ใช่ไหมล่ะ จะเตรียมตัวกันไว้เลยเหอะ เพราะอีกไม่กี่ปีแล้วเนี่ยชอช้างจะมาแล้ว ชลา ไม่ได้แก่ธรรมดานะแก่ชรา มันจะเป็นอย่างนั้นน่ะสิ และเธอไม่ต้องไปหวังพึ่งอะไรเลย เตรียมไม่ต้องหวังพึ่งลูกไม่ต้องหวังพึ่งใครไม่ต้องหวังเงินของเธอจะไปช่วยบรรดาให้ใครมาช่วยเธอได้เงินก็ช่วยเธอไม่ได้ ขนาดเศรษฐีมีเงินเยอะแยะ ยังไม่สามารถจะดึงให้ลูกให้หลานให้ใครต่อใครมาอยู่ดูแลด้วยความรักความเอ็นดูได้เลย น้อยนักนะ ที่เธอมีบุญที่ลูกหลานยังคอยประคับประคองดูแลอยู่ ใช่ไหมล่ะ มีน้อยที่จะได้มีโอกาสอย่างนั้นน่ะอย่ามีบุญมาก ไปบอกเลยนะ เออ ว่ามีบุญมากเหลือเกินอยู่อย่างนี้ยังมีคนคอยประคับประคองดูแลรักษาอย่างดี จริงๆแล้วมันหายากที่ใครก็จะมาเอาใจใส่เรานะโดยไม่รังเกียจ ไม่ไม่เบื่อไม่หน่าย อย่างเงี้ย สมัยคุณยายฉันก็มีคุณแม่คอยดูแล จะลุกจะนั่งจะอะไรก็คอยจับอาบน้ำพาไปป้อนข้าวกินข้าวนะนะ แล้วน้ำหนักตัวของเธอก็ทำไมยิ่งแก่ยิ่งแข็งยิ่งอ้วนก็ไม่รู้ แก่อ้วนไม่ดีนะจะบอกให้นะ ลำบาก ใช่ไหมล่ะ มันหนัก มันหนัก น้ำหนักอะไรไอ้ช่วงล่างเราจะรับไม่ไหว ไม่มีแรง ไปไม่ไหวหรอกนะ พยายามกินน้อยๆแห้งๆเอาไว้ เออ นะ เออไม่อ้วน ไอ้เนี่ยความจริงมันรอเราอยู่ เธอปฏิเสธไม่ได้แน่ เตรียมเลย เตรียมวางใจวาง กำลังใจของเธอให้ได้เลย ยังไงฉันนึกไม่ออกก็นึกถึงเต่าไว้บ้างก็ได้เพราะถ้าไปเจอเต่ามันนะโอ้นี่มันต้องอยู่นาน เต่ามันอยู่อย่างน้อยก็หลายหลายสิบปีใช่ไหมล่ะบางตัวเป็นร้อยร้อยปีอย่างเงี้ย แล้วภาระของมันก็อยู่แต่อย่างนั้นตลอด ลำพังยิ่งไปมากๆเข้าตามันก็จะมัว เชื่องช้าขึ้นใช่ไหมล่ะแต่มันก็ยังต้องเดินไปเดินไป แต่มันเดินไม่ไหวมันก็จะเก็บหมด มันก็อยู่ของมันอย่างนั้น กินบ้างไม่ได้กินบ้างมันก็สุดแล้วแต่ที่มันจะมีอะไรรอบๆตัวมันไปไหว แต่สุดท้ายมันก็ตายคนเดียว ตายคากระดอง อย่างนี้ เราก็จะต้องตายตายคนเดียว จะไม่มีใครมาอะไรกับเราหรอกแม้แต่เรื่องของจิตใจของเราเราก็ต้องคิดอยู่คนเดียวจะสุขจะทุกข์เธอก็เตรียมตั้งแต่ตอนนี้เลยคิดให้เป็นเอาไว้ อย่าอย่าไปหวังพึ่งใครนะดีที่สุด เออ ไม่มีใครเอาหรอก <laughs> ขายแจ๊กแจ๊กยังไม่เอาเลย <laughs> ยกกิโลขายไม่เอาเลย ใครเอา แต่ทุกคนอย่าได้ทะนงตัวว่าตอนนี้ยังแข็งแรงดีตอนนี้หน้าตาผิวพรรณยังผ่องใสดีทุกอย่างยังดูงามตากระจกกระจกยังบอกฉันสวยทุกวัน เออคิดไว้เลยว่า เราต้องถูกทุกคนทอดทิ้ง และอยู่คนเดียว เขาจะเต็มใจทิ้งเราหรือไม่เต็มใจทิ้งเราก็ตามทีแต่เขาก็ต้องให้เราอยู่ได้เพียงคนเดียวเพราะเขาจะมาทนอยู่กับความแก่ของเราไม่ได้ ใช่ไหมล่ะแข้งขาเขาไวกว่าเราก็จะมาอยู่ให้อยู่กับเราอย่างเดียวไม่ได้เขาจะไปธุระของเขาธุระเขามีการงานเขามีเรื่องที่ต้องทำของเขามีเขาก็ต้องทิ้งเราไหมล่ะก็ต้องทิ้งเราอยู่ดี ทิ้งเราอยู่กับบ้านแต่ก็กลัวเราจะอยู่แล้วเกิดอันตรายเขาก็เอาเราไปฝากคนอื่นอยู่ บ้านคนชรา เอาว่า เตรียมไว้เลยนะ อย่าไปคิดหวังพึ่งใครเลย ที่มีอยู่ตอนนี้ก็ตัดใจไปเลยว่าไม่หวังพึ่งใครเลย ไม่ว่าจะลูกว่าจะหลานไม่ว่าจะใครต่อใครไม่ต้องหวังพึ่งใครต่อเขาจะมีอยู่กับเราเยอะแยะยังไงก็จะไม่หวังพึ่งเขาหรอก เพราะที่มีเยอะแยะยังไงเขาก็เป็นตัวของเขาที่เขายังไปไหนมาไหนสะดวก แต่ตัวของเราเองจะไปไหนมาไหนได้นะของไปไหนได้หรอก พาไปเที่ยวดูหนังมั้ง <laughs> เออเอากงไปดูหนังกลางแปลงไว้เลย <laughs> นี่ก็ยากแล้วแหละ ถึงเราอยากจะพาเธอไปเที่ยวดูโน่นดูนี่แต่สายตาเธอก็มองฝ่าฝ่าฟังฟังไม่เห็นจะให้ไปฟังเพลงเพราะๆหูเธอก็ไม่ได้เฮ้ยมันร้องอะไรวะ มันก็ไม่รู้เรื่องอีก ไม่มีอะไรน่าชื่นใจแล้ว เห็นก็ไม่ชื่นใจได้ยินก็ไม่ชื่นใจใช่ไหมล่ะกินอะไรก็ไม่อร่อย ไปอยู่ในบรรยากาศดีๆก็ไม่ได้ดีกับเขา อยากเดียวอยากนอน อยากนอนอยากพักอยากอยู่คนเดียวไม่อยากเดินทางไปไหน เหมือนยายชุมพร ใจอยากมามาก แต่มันมันก็ลำบาก เอออายุเยอะแล้วจะตุเลงตุเลงไปยังไงนะมันไม่ง่ายแล้วล่ะเรื่องแบบนี้มันลำบาก เออ ในไอ้จิตใจเรานะมันเต็มร้อยอยู่หรอก แต่นอกจากนั้นแล้วไม่ได้แล้ว หมด แล้วก็อย่าไปภาวนาตนว่าฉันไม่อยากอยู่ถึงแก่ อย่าคิดภาวนาตนเลยนะ เพราะฉันดูหน้าตาของเธอแล้ว แก่ทุกคน อยู่จนแก่ทุกคน ดูดูแล้วเนี่ย แต่เธอไม่รีบทำใจเป็นพระอรหันต์ซะก่อนแล้วก็ อยู่ยันแก่ทุกคน เออ เร่งเร่งรีบรีบทำใจถึงอรหันต์เนี่ยไว้นะเออ สาธุทำเปล่าอ่ะ สาธุก็แปลว่าดีแล้ว ไม่ได้บอกว่าทำ เออ เอาไปเข้าน้ำท่าจะใจ เดี๋ยวไหว้พระกัน